จัดส่งนะครับ W124 สุดหล่อคันนี้นะครับโค้ด4ให้พี่แมทจังหวัดชัยภูมินะครับ พี่แมทนี่คือลูกค้าประจำของทางร้านเลยครับ ซื้อบ่อยนะครับ นี่ พี่เบนซ์กำลังเอารถขึ้นให้นะครับ รอรับได้เลยนะครับ เอกสารผมเก็บไว้ให้แล้ว ตรงเก๊ะหน้านะครับ เบนซ์ปิดลืมปิดฝากระโปรง เนี่ยวันนี้พี่เบนซ์ลงมาทำเองเลยนะ นี่หุ้นส่วนผมลงมาทำเองเลย จัดไปครับ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจ Mega Moto นะครับพี่แมทครับ โคตรสวยอ่ะคันนี้ ดูดิ สีเงาวาร์ปเลย ขับโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งก็เตรียมจัดส่งครับ คันนี้จะเป็น W211 CDI ครับ เตรียมจัดส่งครับได้เลขสวยไปด้วยคันนี้ให้เลขสวยไปด้วยนะครับ คันนี้พรุ่งนี้นะครับทีมงานจะขับไปส่งที่คลองหลวงนะครับ ขอบพระคุณคุณลุงที่ไว้วางใจ Mega Moto อีกเช่นกันนะครับ